โอ้โหนี่ฮะต้นกล้ามะม่วงเบาฮะอันนี้ได้จากบ้านพี่ชายฮะบ้านพี่สุธรรมนะ ได้มาจากใต้โดยตรงเลยเอามาอืม เนี่ยน้าเล็กก็ได้ต้นพันธุ์มาสองต้นเดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่สุรินทร์ฮะเนี่ยนะเนี่ยต้นกล้ามะม่วงเบาเพาะจากเม็ดนะ เนี่ยเพิ่งเพาะได้ไม่นานนะต้นขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูต้นที่มันโตแล้วนะ ว่าโตขนาดไหนแล้วออกลูก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี้น้าเล็กมาที่บ้านพี่สุธรรมฮะนะก็เป็นรุ่นพี่กันนะรุ่นพี่รุ่นน้องกัน พอดีว่าที่บ้านเขามีมะม่วงนะ นี่เป็นต้นมะม่วงเบานะเนี่ยนะ ต้นใหญ่เลย อันนี้ปลูกห้าปีนะห้าปีต้นขนาดนี้ นะเป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีลูกหรือเปล่านะ ต้นห้าปีคือต้นมะม่วงเบานะก็ได้มาจากทางใต้โดยตรงเลยเพราะพี่เขาเป็นคน
อ่ะนี่แหละครับ
จาก ทางภาคใต้นะนี่ฮะ ปลูกไว้ห้าปีโอ้โห ดอกเอ้ยลูกเพียบเลยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลูกดกฮะนะ เนี่ย มะม่วงเบาเนี่ยถือว่าเป็น มะม่วงที่ คนกำลังนิยมกันนะกินมะม่วงน้ำปลาหวานนะพริกเกลืออะไรเงี้ยโอ้โหอร่อยฮะนะ เนี่ยก็มีบางส่วนก็กำลังออกดอกบางส่วนก็ ลูกโตแล้วนะเนี่ยลูกก็ขนาดนี้แหละฮะนะ อันนี้ต้นห้าปีนะสูงประมาณสัก เกือบสิบเมตรนะนะ เจ็ดแปดเมตร ห้าปีสูงขนาดนี้นะ แต่ว่าออกลูกฮะ เพาะจากเมล็ดนะสามปีฮะสามปีได้ออกลูก นี่น้าเล็กก็ได้พันแล้วฮะนะเตรียมกลับบ้านคราวหน้าก็ เตรียมเอาไปปลูกแล้วฮะนะ มะม่วงเบานะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณพี่สุธรรมฮะที่ แบ่งปันนะแบ่งปันมะม่วงเบาให้น้องไปปลูกอ่ะ เนี่ยฮะเดี๋ยวน้าเล็กจะกินมะม่วงเบานี่มะม่วงเบาสุกนะเนี่ย
นี่มะม่วงเบาสุกเนี่ยเนี่ย
อืม เนี่ยมาที่บ้านพี่สุธรรมได้ทั้งต้นกล้านะได้ทั้งถ่ายต้นด้วยได้ได้ทั้งกินด้วย กลิ่นหอมมากหอมมาก
เขากินทั้งเปลือกและกัดกินทั้งเปลือก
อ่าเนี่ย
ว่าน้องมันมาบอกขายมะปราง บอกว่า
อืม
มะปรางกับมะม่วงเบาบ้านพี่มันพอกันเลย
อืม ก็เออ <laughs> กินหอมคล้ายๆมะปราง
พี่บอกว่า
นะ ก็หวานคล้ายๆมะปรางอ่ะ
กับมะม่วงเบาบ้านพี่อ่ะพี่เนื้อมันเนื้อมะม่วงเบาบ้านพี่เนื้อมันดีกว่าด้วยนะ
อืม เนี่ย มีเนื้อถือว่าเนื้อเยอะเหมือนกันนะคือปกติเขาบอกว่ามะม่วงเบาเนี่ยไม่พอแก่แล้วไม่ค่อยมีเนื้อ
แม่แม่เจ๊นี่แหละจะแปดสิบแล้ว
เอ้ยไม่หน้าไม่เหมือนแม่ยังหน้าสวยเนาะ
โอ้แม่เขาสวย
อืม อืม
มาบ้านเจ๊
แม่มีผัวยัง
กินทั้งเปลือกก็อร่อยฮะ
แม่มีผัวยังแม่เป็นแม่ไม้
อ๋อเหรอเหมือนแม่ผมเลยวะ
โอ้แม่ไม้ผัวตาย
ผัวตายหาเหมือนกัน
เออ
อืม
นี่นี่นี่ให้ชมชมโคก่อนออกดอกยันนี่เลยออกดอกยันยันโคนเลยเนี่ยนี่ต้นดอกชมโค
อืม อือหือ
ชมโคหรือสี่ทิศ
นี่
อร่อยฮะอร่อย
นี่ต้นนี้ไง
อืม
เนี่ยชมโค
อืม
นี่แหละฮะนะ
เนี่ย
อ๋อ
เออ
ที่ไหน
มะม่วงเบา
บ้านเจ๊
เราได้กินแล้วนะลูกที่สุกก็ได้กินแล้ว
เนี่ยโคนอยู่เนี่ยไงที่ทำเก็บตัดออกไปแล้วเนี่ยดอกมันนี่ดอกมันตอนร่วงนะดอก
อืม
ไม่ไปว่ะ
จริงนี่ตอนร่วงอืม
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพี
อันนี้ดอกไม้หน้าบ้านเจ๊ เจ๊มันเป็นดอกไม้ดอก
ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าโม้ดิโอ้ยทำเป็นหายทำเป็นหาย
โอ้เดี๋ยวสิ นี่นี่ดู
ให้ไวให้ไว
ดูดอกร่วงก่อนดูดอกร่วงก่อน เย็นเย็น
แม่ขำเลย